สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี หลายเดือนแล้วนะไม่ได้อัปเดต สวนครูชิตนะครับสวนครูชิต นะ ปัญหาสุขภาพเล็กน้อยนะครับผม ก็ปล่อยธรรมชาตินะครับ วันนี้มาพบกันแล้วนะครับวันหยุดยาว ช่วงเข้าพรรษานะครับสามสี่วัน ก็มาเข้าสวนกันสักนิดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คงจะ พัฒนา ในส่วนของที่มัน หลอกๆก่อนนะ โอเคครับเดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับผม <coughs> มาติดตามแลกันนะ เมื่อเช้าก็ ลงปลาไปนะ สองสามชนิดนะ มีปลาสลิด ตามด้วยปลานิล แล้วก็ปลาหม้อนะ สังเกตว่าไม่ปลาใหญ่ไม่มีแล้วนะ ปลาใหญ่ไม่มีหรือว่าไม่รู้ เป็นยังไงนะปลาใหญ่ก็ตีเลาะทดลองเอา ตี ตีอะไรตีหญ้าปลอมดูปลาชอนสะดูอะไรก็ ไม่เห็นกินแล้วนะ มันหลบไปไหนมันแล้วหรือว่าเปื่อนเอามันแล้วกันละนะ ตอนว่าฝั่งนี้ก็ปล่อยไป ก็ไม่เห็นปลาขึ้นขึ้นกินจิบน้ำเลยก็เรียกว่าปลาบวนปลาบวนไม่มีเลยนะ อ่าฝั่งนี้นะฝั่งนี้ส่วนฝั่งนี้เนี่ย แน่นอนนะไม่มีนะ ฝั่งนี้ไม่ไม่มีเลยเงียบกริบเลยนะ สาเหตุหลักก็ว่าฟาง ฟางสามสิบก้อนนะเรายังมีอยู่เลยนะ ฟางสามสิบก้อนปลา อ่า อยู่ไม่ได้นะน้ำเสียนะ น้ำเสียแต่ก็ตอนนี้ก็ ลงปลาหม้อปลานิล แต่มีลูกคลอกปลาอยู่นะตอนนี้นะอ่าสังเกตเห็นมีลูกคลอกปลาอยู่นะ น่าจะเป็น ลูกคลอก เหล็กยังไม่น่าจะเป็นลูกคลอกปลาชอน ดูละดูดูแล้วไม่น่าจะเป็นลูกคลอกปลาชอนเพราะมันเหล็กมากเลย นี่นะแต่กองฟางเห็นไหมครับ กองฟาง เออ เป็นฟูงนะครับ ก็ ก็หลังจากแต่ว่าเอาฟางลงไปสามสิบกองก็น้ำเสียนะครับ มากลางปีที่แล้ว ก็ประมาณช่วงเนี้ย ช่วงนี้ตอนนี้ก็ลงไม้นะ ลงไม้ก็ว่ากันละนะแรงๆที่ผ่านมานี่ก็ บ่อนี้ไม่แห้งนะครับไม่แห้ง ครับเดี๋ยวมา ถ้าเต็มเลยก็ เก็บ ยอดวัวครอกกันก่อนนะครับ สิ่งที่กินได้แน่นอนคือยอดวัวครอก หลอกจังงูแล้วเก็บยอดพวกคลอกกันก่อน นี่ตรงนี้ จะพอตอนนี้ก็ก็ที่กินแล้วนะครับ จะพอตอนนี้วันก่อน ตัดแตงยอด ตัดแตงตัดแตงกิ่งไป นะครับตัดแตงกิ่งไป มันก็ขึ้นช่วยกันมาทันทีเลยนะยอดหัวครกครับ ยอดหัวครก เนี่ยพอเราเท่าเราไม่แดดมันเนี่ย พอเราไม่แดดมันจะพายยาว ตอน พอว่าทั่วมัวแล้วอยากนะพอปนหัวแล้วอยาก ก็เลยต้องเก็บเสียก่อนนะครับ เก็บเสียก่อนนะครับ สเต็ปแรกยอดหัวครกไม่อดแน่นอนนะ แต่สำคัญไม่ต้องดูแลมากนะ ถ้าว่ามีเวลาก็ ทำมัดกายในอยู่นี่ ไม่ลงกี่บาทเลยนะ สองบาทไม่ไม่น่าจะสองบาท น่าจะห้าบาท นะ ไม่มีใครสืบต่อนะยอดหัวครก ยอดหัวครก ลูกหลาน ยุ่งยุ่งกันเพ่นนะ บางที่เขาเบียร์อีดิท มันก็ไม่ค่อยนั่นนะ ก็ไม่ค่อยสนใจกันเบียร์เล็กๆน้อยๆ เก็บเหล็กผสมหน่อยวันละร้อยวันละร้อยก็ ก็สิบวันก็ พันหนึ่งเลยนะ เนี่ยนะ นี่แต่ถ้าบอกค่ายใด ค่ายใดวันลอยนี่ เราเราทำงานแป๊บเดียวนี่วันลอยเดี๋ยวเรากรอก ยอดพวกกรอกนี่ นี่ ผมจะเลือกเม็ดแต่ว่าหยอดมันกินได้นะ สังเกตหยอดว่ากรอกนี่ อ่า มันจะไม่แดงมากถ้าแดงมากนี่มันจะปื้นปื้นนะ มันจะอะไรมัน มันอะไรฟาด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  อันนี้มันจะมันมันนะแต่หยดข้าวลักษณะหยดข้าวแบบนี้นะ หยดข้าวแบบนี้ มันมีอยู่ตอนรอกตอนนะ แต่สำคัญคือลูกมันจะสีแดง ไอ้พันลูกก็กรอกสีแดงนี่ อ่าหยอดกินไม่ได้เลยนะแต่ลูกมันกินร้อยลูกใหญ่โมงใหญ่ สีแดงนี่สำหรับ สำหรับโมงมันนะนะ สำหรับโมงมันได้นะ สีแดงนี่กินโมง สีเหลืองนี่กินหยอดนะสีเหลืองนี่ ลูกเล็ก ลูกเล็กแต่ว่าหยอดกินร้อยกินได้ กินไม่ฟาดแรงนะครับ คนเต็มนอนกินหยอดหัวคลอกนี่ก็ เขาว่าตาโตก็อ้นแหลกปานนั้นก็ ลาบไปเลยนะลาบไปเลยตาโตก็ลูกตอนฟาดฟาดนี่ อันนี้เพิ่งตัดกิ่งไป เนี่ย ช่วง เมษาเนี่ยเพิ่งแต่งกิ่งไปนี่ขึ้นมาแตกไหมล่ะล่ะ แตกกิ่งตัดกิ่งไปถึงถึงไหนถึงนู่นนะ ช่วงเมษาเนี่ย ช่วงเมษาจะผ่านมาตอนช่วงเลยล่ะ เดี๋ยวก็ควันตักที่กันล่ะ เดี๋ยวมาเดินแรกนะเดี๋ยวตรงนี้มาเก็บอะไรกินกัน มาเดินแรก ส่วนริมริมคอการนู้นก็ ก็ปล่อยธรรมชาติไปก่อนนะ มันจะจะมีลูกแดง ลูกแดงมันมีต้นเดิมอยู่ ต้นเดิมอยู่ถ้าผมเป็นแบบนะ แบบมันสองสาม สองสามโมงโมงผมเอามาวางไว้เอาวางไว้ตรงนั้นนะ น่าจะตรงน่าจะตรงเนี้ย อ่าเห็นไหมครับน่าจะต้นตรงเนี้ย ยอดจะกินไหมไม่ร้อยนะยอดมันจะ ออกฟาดฟาดนะ ฟาดฟาด กินไม่มันถ้ามันหรอมันจะไม่มัน อันนี้ไม่รู้พอตอนไหนได้ไหม จำไม่ได้เลยนะ ในวันก่อนไม่รู้เอาเม็ดอะไรมาหวานวะ เออ เออจำไม่ได้เลย จำไม่ได้แล้ว โอเค อันนี้มันหยดปะเนี่ย หยดปะนี่มัน เออไม่รู้ใส่มันลงมาเป็นเลยนะ แล้วหยดแดงปะเนี่ย หยดแดงปะนี่มันจะกินไม่ร้อยนะ ต้องเอาหยกเอาข้าวเคี้ยวตะกี้นะ ข้าวเคี้ยวตะกี้เดี๋ยวให้ผมไอ้ ก็มาแลกความแตกต่าง ความแตกต่าง ของหยดแต่กินอร่อย นะ หยดแต่กินอร่อย อ่าเนี่ย อ่าเนี่ยมันหยดเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวนี้จะกินร้อยว่านะ เนี่ยความแตกต่างเห็นไหมครับ เห็นไหมความแตกต่างสีมันจะเค็มว่านะ อันนี้มันหยดหยดข้าวเคี้ยว ข้าวเคี้ยว นะนี่อยู่มั่งนะผลมามั่งนะ พอเราเอาโลกมัน โลกมันจะกินร้อยโมงมันจะใหญ่นะ อันนี้อันนี้กินหยอด อันนี้ตอนนี้กินหยอดแต่ตามมาตาก้นเด นั่นเขาก็กินได้นะ มันหยอดมุ้ยนะหยอดมุ้ยบางหยอดนะบางต้นก็กินไม่ได้ แต่บางคนก็กินได้นะ บางคนก็กินได้ก็ถือว่า ให้เป็นหยอดสมุยนะยอดสมุย อันนี้เรามาตานี้เนี่ยนี่ อันนี้นั่นตัวเลย เนี่ยหยอดข้าวๆไปเนี่ย เห็นไหมครับ มันไม่มันไม่แดง จ้าเกินแดงจ้าเกิน <coughs> เนี่ยครับ อันนี้พันธุ์กินหยอด นี่พันธุ์กินหยอด กินยอดมันนะครับ ฐานี้ตอน ส้มบุญแล้วก็เลยเป็นดิน เป็นดินอะไรดินทองบ่อนะ นี่ตรงนี้ดินทองบ่อ ดินอะไรดินทองทองบ่อนะ มันไม่ค่อยสมบูรณ์ ดินทองบ่อ มีแต่ลูกลังล้วนๆมีเปล่า เปล่าก็โอเคแหละ ส่วนกล้วยตรงนี้ก็หมดหลุนแล้วนะ กล้วยนางยาหลักๆตรงนี้กล้วยนางยากล้วยไข่ สองปีสามปีแหละ ปีที่สามนี่ก็มันก็ หมดแหละ แต่ถ้าคนบำรุงดีมันก็โอเคแต่กล้วยน้ำว้านี่ กล้วยน้ำว้านี่มันมันอยู่นานนะ กล้วยน้ำว้านี่อยู่นาน แต่ถ้าบอกกล้วยหอม กล้วยไข่มันนี่เปล่า กล้วยหอมกล้วยไข่มันนี่เปล่า เออ โอเค ไกลเดี๋ยวไปขุดไกลสักกอสองสักตอนสองตอน เออขุดไกลมั่ง ขุดไกล ไกลกับไกลไกลตักไกล ไกล เดี๋ยวไปขุดไกลสักนิด มันเราฐานไหน ไกล ไกลโซนนี้มาก่อนไกลหัวมัน คิงก็ มันเหลือนะ ตัวนี้มาเก็บเลย มาเก็บเลยตักไคร้ตักไคร้ เดี๋ยวต้องวางกลองไปขุดไคร้นะ <coughs> วางกลองไปขุดตะไคร้ นี่ สระนี่บัว บัวมันมีบัวซ้ายบัวซ้ายแต่เขา เขาเขากินซ้ายนะแต่ถึงนั้นบัวบัวประดับบัวขาว บัวขาวกับบัวม่วง สัตตบงกฎกับอันนี้บัวขาวนี่บัวขาวนี่ไม่เฉยไม่แน่ใจว่าเฉยอะไรนะ บัวขาวเห็นไหมครับบัวขาว บัวขาวนี่เป็นดอกนะ บัวขาวบัวม่วงก็เป็นดอกนะ ตอนนี้มันลอยเลยนะบัวม่วง บัวซ้ายแต่เขากินซ้ายนะ ตรงนี้นะ ก็เสือก็จะก็เสือเฮล อะไรเสือวัวบัวมาเฮลบัวเฮลบัว เฮลบัวมามาโยนลงตอนที่ว่า ขุดบ่อไม่ไหมนะ ตอนนี้ก็เลื่อไปนะ แต่มันไม่ใหญ่นะไม่รู้ก็ใส่อะไรน่าจะ ใส่ขี้วัว <laughs> เอาขี้วัวมา เอาขี้วัวมาโยนมาทักรอบสองรอบล่ะ แต่ว่ากาวฟางนะ ฟางตรงนี้ไม่กี่คนนะไม่ตายนะแต่ฝั่งนี้ตายเกลี้ยงเลยนะ เราผมโยนมา นี่ส่วนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวฟางมาตั้งนะเคี่ยวเปิดเลยหญ้านะเฮ็ดออกนะ ตั้งเฮ็ดฟางออกนี่ตอนนี้ก็เลือ เลือเลือเป็นปุ๋ยอย่างเดียวแหละนี่ถ้ากวาดนี่วันก่อนกูเคยมาตัดหญ้าให้ หญ้าข้าขึ้นเกี้ยวเปิดเลยนะ แต่กับหญ้าข้าวหญ้าข้าขึ้นเกี้ยวเปิดเลยนี่นี่ถ้าตัดอีกทีถึงเอา เอาผักบงผักไรมาหว่านนี่น่าจะขึ้นดีนะ เออ คิดว่านะ เออว่าชิดใหญ่เนี่ยโอเค นี่กูเคยมา มาช่วยตัดเออ ผมเคยมาช่วยตัดหญ้าให้วันก่อน นะครับ มันมาวัดไว้มาวัดไว้อีกนึงเลยล่ะ ตรงนั้นมันอะไรตรงนั้นมันมาก ใต้โคนนี่พอมากตั้งละ เดี๋ยวใกล้เหนียวก็ไหนดี ส่วนก็บองใกล้เพื่อนนะใกล้กับหญ้าค่านี่ปนๆกันแล้ว เดี๋ยวเดินมาคุดแร่ตะกิดนะ แล้วก็มียอดวัวกลอกเดินไปเก็บยอดวัวกลอกตะกิด คุดใกล้คุดเลย ใส่ตรงมือก่อนนะ ตานี้ก็น่าได้นะเดี๋ยว เดี๋ยวก็ตั้งกลอง ตั้งกลองแล้วไปคุดใกล้ว่านะ ตั้งกลองแล้วไปคุดใกล้